สวัสดีครับก็วันนี้นะครับหลายคนที่ถามว่า ถ้าปลูก ในน้ำนะครับปลูกพืชในน้ำไม่ว่าจะเป็นขึ้นช่ายนะใบสะระแหน่หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ พืชผักต่างๆเราสามารถปลูกในน้ำได้แล้วก็ ไม่มีปุ๋ย เอ บี นะครับไม่มีปุ๋ย เอ บี ต้องทำยังไงนะครับเพราะว่า มีกล่องโฟมอยู่แล้วกล่องโฟมเก่าๆที่ซื้ออาหารทะเลมานะครับแล้วก็เจาะรูกล่องโฟมแบบนี้นะครับ ใช้มีดเจาะก็ได้ครับแต่ให้มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ ดูข้างล่างนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปนะครับใส่น้ำลงไปประมาณให้มัน จุ่มๆรากนิดนึงนะครับจริงๆแล้วตอนที่เราเพาะกล้าตัวนี้เราเพาะบนฟองน้ำใช่ไหมครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ซี เอฟ สอง ลงไปสองกำมือนะครับ ปุ๋ย ซี เอฟ สอง เห็นไหมฮะมันจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยเคลือบโค้ดนะครับ สองกำมือนะครับก็แค่นี้แหละแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับทิ้งไว้เลย เดี๋ยวมันก็จะ ทำการหาอาหารเองก็คือรากเขาก็จะลงมาเองนะครับไม่ต้องวัดค่า อี ซี ไม่ต้องวัดค่าอะไรทั้งนั้นสองกำมือจบนะครับอันนี้เป็นกล่องเขาเรียกว่ากล่องกุ้งหรือเปล่านะครับกล่องอาหารทะเลเอาเก่าๆมาก็ได้นะครับตัวนี้นะ นะครับอันนี้ผมปลูกขึ้นช่ายแล้วก็ สะระแหน่นะครับสะระแหน่ปลูกด้วยกันเลยนะครับเพื่อจะได้แข่งกันว่าอันไหนมัน โตกว่ากันนะครับ มันโตเร็วกว่ากันนะครับอันนี้ขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่าย เซซารี่ ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีไอตัวมดเนี่ย พา อะไรนะ พา เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ มดมันจะพาเพลี้ยมานะครับมันจะเลี้ยงเพลี้ยนะครับเราต้องหมั่นเด็ดทิ้งนะครับถ้าเราไม่ใช้สารเคมีก็เด็ดทิ้งไปเอาไปไกลๆนะครับเพลี้ย ก็มีมดแบบนี้ไต่ไปไต่มานะครับ อันนี้ สะระแหน่สวยนะครับสะระแหน่สวย ขึ้นช่ายผมก็สวยอันนี้ปลูกได้ประมาณ สามอาทิตย์นะครับสามสัปดาห์ หลังจากที่เป็นเราเพาะต้นกล้าสะระแหน่แล้วนะครับเป็นต้นกล้าแล้วนะ เพาะเป็นต้นกล้าแล้วก็ ก็มาปลูกเดี๋ยวผมต้องเติมน้ำเพราะน้ำมันลดลงไปแล้วนะครับอันนี้เอาไว้ตรงบันไดนะครับ ตรงบันได นะครับก็ไม่ได้พรางแสงอะไรเลยก็จะให้มัน อะไรนะให้มันลองดูว่ามันจะแข็งแรงไหมก็ปรากฏว่ารอดนะครับแข็งแรงนะครับใบเขียวเชียว อันนี้มีหญ้าขึ้นด้วยเนี่ยผมไม่ชอบหญ้าก็เลยอยากปลูกในน้ำดูนะครับโดยใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สอง นี่แหละง่ายดี เนี่ยเห็นไหมถอนก็ยากนะครับถ้าเราปลูกด้วยดินนะครับเมื่อก่อนปลูกด้วยทรายก็มีหญ้า นะครับ ก็ทดลองดูนะครับลองปลูกแบบผมดูนะนะครับใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สอง ครับผมสวัสดีครับ